แล้ววันนี้นะคะเราก็นำเครื่องถอดยางรถบรรทุกนะคะ รุ่น T ห้าหกแปด มานำเสนอ หน้าตาของสินค้าก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะให้พี่ช่างมาแนะนำวิธีการใช้งานและการดูแลรักษานะคะ
ก็เริ่มแรกเราก็ต้องเข็นล้อขึ้นมาในตำแหน่งจับล้อก่อนนะครับ
ค่ะ
ตอนที่เราเข็นเข้ามาครับ ก็จะมีสวิตช์จับล้ออยู่ด้านข้างนะครับ ก็จะกดขึ้นลงจับล้อแบบนี้ครับ เวลาล้อจับแล้วให้ดูเกจวัดนะครับ ให้อยู่พันไม่เกินสองพันนะครับ ประมาณพันห้าพันแปดประมาณนี้ครับ เดี๋ยวนั้นจะเริ่มทำการถอดเลยนะครับ โยกมันโยกขึ้นครับ เพื่อให้ตัวล้อขึ้นไปครับ เราก็จะใช้ตัวนี้นะครับ ก็โยกมาให้ตัวจานที่เราจะดันเลยขอบยางมา
ค่ะ
แล้วก็ผลักเข้าไป ตัวนี้จะเป็นตัวล็อกนะครับ ครับ แล้วก็สังเกตจานกับขอบล้อนะครับ อย่าให้ชิดกันมาก เราก็เลื่อนมาครับ นี่ครับ อันนี้เราจะทำการรีดก่อนนะครับ ถ้าเกิดมันห่างกันมากเราก็กดลงนิดนึง อันนี้ก็จะมีคันโยกเหยียบ
ตัว control ตัวนี้สามารถเคลื่อนย้ายได้นะคะ
เราก็จะเหยียบไปทาครีมไปได้เลยครับ
ในการถอดและใส่ยางควรทาครีมทาขอบยางทุกครั้งนะคะ เพื่อกันยางฉีก
เสร็จแล้วเราก็จะถอยหลังออกมาครับ ข้างหนึ่งแล้วก็จะโยกคันโยกนี้ออกมานะครับ นี้เราก็จะมาทำเหมือนกับข้างนู้นเลยครับ โดยการรีดขอบยางให้หลุดก่อน แล้วก็ทาครีม ตัวนี้นะครับ เราก็กดอันนี้เข้าครับ แล้วก็หมุน แล้วก็ล็อกเหมือนเดิมครับ
ค่ะ
กลับเข้าไป ล็อกตัวล่างอย่างนี้นะครับ สไลด์เข้าไปครับ อยู่ประมาณอย่างนี้ ขอบเข้าไปอย่างนี้ครับ
ค่ะ
เหมือนเดิมครับ ทาครีม พอทาครบรอบแล้วก็ทีนี้จะทำการถอด เราก็จะสไลด์ตัวปากรีดออกมาก่อน เราสลับตัวนี้นะครับ
ค่ะ
ใช้ตัวนี้เป็นตัวงัดก็ระยะประมาณขอบล้อ อันนี้ก็จะโยกมาเล็งให้เห็นชัดนะครับ
ค่ะ
สไลด์เข้าไปนะครับ ประมาณนี้ ถ้าเกิดมันชิดมากไปเรากดขึ้นหน่อยให้มันห่างได้ครับ
ค่ะ
ดันเข้าไปเลยครับ แล้วก็ขอบยางแล้วก็สไลด์ออกมา แล้วก็ดูระยะเหมือนเดิมครับ ถ้าเกิดมันชิดเราก็ห่างออก
ค่ะ
แล้วก็ทีนี้เครื่องก็จะมีเหล็กงัดมาให้นะครับ ตัวนี้นะครับ งัด อ่ะแล้วก็ดูครับขอบยางตรงนี้ถ้าเกิดมาในนี่มากเราก็ดึงออกครับไม่ให้ไม่ให้ขอบมันขาดขอบจะได้ไม่ฉีกครับ นี่หลุดแล้วครับ
ค่ะ
นี่แล้วก็จะเปลี่ยนเอาตัวนี้นะครับไปไว้อีกฝั่งหนึ่งนะครับ
ค่ะ
เลื่อนมาครับแล้วก็ดูระยะจานกับขอบล้อนะครับ
ค่ะ
อ่าถ้าอย่างนี้มันจะชนขอบใช่ไหมเราก็กดขึ้นครับให้เลยไปครับแล้วเราก็ สไลด์ดัน แล้วเราก็จะเหยียบ ดันไปด้วย นี่ครับนี่คือการถอดยางนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะคะ รบกวนพี่ช่างสาธิตวิธีการใส่ยาง
แต่ทีนี้วิธีการใส่ใช่ไหมครับเราก็จะทาครีมขอบนี้ทาเยอะๆเลยก็ได้ครับ หมุนล็อกให้แน่นนะครับ เราก็จะใช้ ตัวนี้ พอเราเข้าไปข้างนึงเราก็จะเอาเหล็กอันนี้ออกครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมาใส่ ด้านล่างฝั่งนี้แทนนะครับ วิธีการใส่ด้านนอกครับจะมีสองวิธีนะครับเราจะใช้ฝั่งกลมนี้ดันเข้าเลยก็ได้จะใส่ฝั่งงอก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะเอาฝั่งงอใส่
ค่ะ ฝั่งกลมกับฝั่งงอเนี่ยค่ะ มันแตกต่างกันยังไงคะพี่ช่าง
ถ้าฝั่งกลมเนี่ยมันจะทำให้ขอบยางขาดได้ครับถ้าฝั่งงอเนี่ยเราสามารถบังคับได้ครับดึงได้ช่วยได้เพราะว่าเขาเกี่ยวขอบยางอยู่ครับ
ค่ะ
นี่ครับเข้าไปอย่างนี้ เราก็จะเหยียบให้เหล็กหมุนขึ้นไปด้านบนนะครับ
ค่ะ
นี่ครับขอบยางตรงนี้ครับถ้าเป็นอย่างนี้ครับ เราก็จะดึงออกให้ขอบยางมันให้ตัวได้อย่างนี้ครับ
ค่ะ
อ่าครับ ก็ เอาอันนี้ออกครับ เราก็จะเก็บอันนี้ ออกมา เอา กดลงเพื่อที่จะเอาล้อออกนะครับ อ่าอันนี้ก็เอาล้อออกได้แล้วครับแล้วก็
วิธีถอดและใส่ประมาณนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
รบกวนพี่ช่างช่วยแนะนำปุ่มตัว control หน่อยนะคะ ว่าใช้ยังไงบ้าง
ครับเริ่มจากข้างล่างเลยนะครับจะเป็นซ้ายกับขวานะครับอยู่ที่ว่าเราเลือกกดได้เลยครับแล้วก็ตัวนี้ด้านข้างจะเป็นตัวจับล้อนะครับอยู่ข้างในขึ้นลง
ค่ะ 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 ค่ะ
บังคับตัวปากจับส่วนตัวนี้จะมีขึ้นลงกับซ้ายขวานะครับขึ้นลงเนี่ยจะเป็นตัวที่อยู่กับล้อครับ ส่วนตัวซ้ายขวาจะเป็นตัวงัดล้อตรงนี้ครับเลือกกดซ้ายขวาครับ
แล้วตัวปุ่มสีแดงล่ะคะ
ตัวสีแดงนี้จะเป็นหยุดฉุกเฉินครับก็คือ
ค่ะ
กดเข้าไปก็จะหยุดการทำงานแต่ว่ายังมีไฟอยู่ที่ตู้ไฟนะครับก็คือจะบังคับตรงนี้ไม่ได้
อันนี้ก็คือในส่วนของตัว control นะคะ ตัวนี้สามารถเคลื่อนย้ายได้นะคะ
ส่วนสวิตช์เปิดปิดก็จะเป็นตัวนี้ครับจะเป็นไฟโชว์อยู่ด้านข้างบิดขึ้นนะครับก็จะเปิดนะครับบิดลงนี้จะปิด ตัวนี้มันจะสไลด์ได้นะครับ นี่ครับแต่ว่ามันต้องสไลด์มาให้สุดเพื่อให้ถึงตัวล็อกตัวนี้นี่ สุดมาอย่างนี้ก็จะเป็นฝั่งล็อกตัวนี้
ก็คือเลือกใช้ได้ตามความสะดวกเลย
ใช่ครับผม
โอเคค่ะ ก็วิธีการทำงานก็มีประมาณนี้นะคะ แล้ววิธีการดูแลรักษาล่ะคะพี่ช่าง
การดูแลรักษานะครับตัวนี้จะเป็นน้ำมันนะครับ ถ่ายออกปีต่อปีครับถ่ายน้ำมันตัวนี้กับน้ำมันในถังเบอร์สี่สิบหกตรงนี้ถ่ายข้างล่างครับครับแล้วก็เติมด้านบนตรงนี้
ค่ะ
ส่วนที่ถังก็ถ่ายใต้ถังตรงนี้เลยครับ
ค่ะ
แล้วก็เติมที่ฝานี้เลยครับ จะมีตาไก่แบบนี้จะเป็นหัวอัดจระบีนะครับเราจะมีปืนแถมไปให้นะครับก็ให้ลูกค้าเนี่ยเอาจระบีเติมที่ปืนแล้วก็มาอัดตามจุดนี้ได้เลยครับอย่างนี้ครับจุดนี้อย่างนี้ครับจุดอย่างนี้ก็คือส่วนมากจะเป็นจุดตามคันโยกนะครับแล้วก็อุปกรณ์ที่แถมไปนะครับก็จะมีตัวจับล้อตัวนี้นะครับไม่ให้ยางปิ้นเหล็กงัดยางอันใหญ่แล้วก็มีอันเล็กให้ด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ อันนี้เบอร์อะไรอะคะพี่ช่าง
เบอร์ยี่สิบสี่ครับมีครีมด้วยนะครับมีแปรงมีกลวยเอาไว้ถ่ายเปลี่ยนถ่ายน้ำมันและที่สำคัญนะครับพลาสติกตัวนี้เราจะมีแถมไปให้สามอันครับเวลาใช้ไปเราจะสึกไปเรื่อยๆเราเอาไว้เปลี่ยนครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
มีคู่มือปืนเติมจระบีนะครับอัดหัวตาไก่ส่วนพลาสติกตัวนี้จะเป็นฝาครอบตรงนี้นะครับอยู่ตรงนี้เพื่อความสวยงามครับแล้วก็แผ่นทางขึ้นสีดำตัวนี้นะครับก็จะยึดอยู่กับน็อตสามตัวนี้จะเป็นแผ่นยาวมาเอาไว้สำหรับเข็นล้อขึ้นจับเขาก็จะวิ่งสไลด์ตามรางเลยนะครับการดูแลรักษาคร่าวๆก็ทำความสะอาดแล้วครับแล้วก็อัดจระบีรางพวกนี้ก็ทาจระบีได้ครับทาให้เขาลื่นไว้เวลาเรากดสไลด์ซ้ายขวาอย่างนี้ครับ
ค่ะ ตัวนี้นะคะก็เป็นเครื่องถอดยางรถบรรทุกรุ่น ที ห้าหกแปด นะคะ สเปคของเขาใช้สำหรับถอดและใส่ยาง มีลิฟต์เลื่อนเข้าออกสำหรับช่วยยกล้อใช้กับล้อรถใหญ่ๆนะคะ อย่างเช่นรถบรรทุกหนัก รถบัส รถดับเพลิง รถงานก่อสร้าง แล้วก็รถงานเกษตรเป็นต้นนะคะ เล็บจับกระทะล้อด้านในสามารถจับได้ตั้งแต่ สิบ สี่ นิ้วถึง ยี่สิบหก นิ้วนะคะ ล็อกกว้างสุดนะคะได้ เจ็ดร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร เส้นผ่านศูนย์กลางของล้อยางสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย มิลลิเมตร สามารถรับน้ำหนักของล้อได้สูงสุด ห้าร้อย กิโลกรัมค่ะ ระบบไฟตัวนี้จะมีมอเตอร์ สอง ตัวนะ ระบบไฟของมอเตอร์สวิงซ้ายขวา มีระบบไฟคุณลูกค้าได้เลือก สอง ระบบเป็นระบบไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ และ สามร้อยแปดสิบ โวลต์ แล้วก็กำลังของมอเตอร์จะอยู่ที่ สองจุดสอง กิโลวัตต์ หรือ สาม เอช พี เป็นระบบไฟของมอเตอร์ใช้ Hydraulic ควบคุมนะคะ ตัวนี้นะคะ คุณลูกค้าสามารถเลือกใช้ไฟได้เหมือนกัน สองร้อยยี่สิบ โวลต์ หรือ สามร้อยแปดสิบ โวลต์นะคะ กำลังมอเตอร์ของเขาจะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า กิโลวัตต์ หรือ สาม เอช พี นะคะ น้ำหนักโดยรวมของสินค้าตัวนี้นะคะ จะอยู่ที่ หกร้อยสามสิบ กิโลกรัม ขนาดโดยรวมของแพ็กเกจนะคะ กว้าง สองพันสามสิบ มิลลิเมตร คูณยาว หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร คูณสูง แปดร้อยห้าสิบ มิลลิเมตรนะคะ หากคุณลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจอยากสอบถามรายละเอียดอื่นๆเพิ่มเติม สามารถทักข้อความหน้าเพจได้เลย มีพี่ๆเซลล์ของเราพร้อมให้บริการ หรือคุณลูกค้าสนใจสินค้าอื่นเพิ่มเติมนะคะ สามารถเข้าไปเลือกซื้อเลือกชมได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เจเอส เก้าเก้าเก้า ดอท คอม ได้เลยค่ะ